กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องเบิดสุผู้สุคนเนาะมื้อนี้มาพบกันกับสลาอีกแล้ว มื้อนี้ในค่ำคืนนี้สลากะย่างมาเลาะว่าสิมาไต่เขียดเนาะทุกคนเนาะเนื่องจากที่ว่าโดนนานมาแล้วที่สลาบ่เคยเลาะทุ่งนาจักเทื่อเนาะที่ว่าเฮาไปไต่เขียดหั้นนะทุกคน เนื่องจากว่าสลาอ่าใส่เบ็ดกบแต่ก่อนหั้นเดี๋ยวนี้ก็เกี่ยวข้าวแล้วก็เลยบ่ได้ใส่นะทุกคนก็เลยย่างว่ามาไต่เขียดเบิ่งเนาะทุกคนเนาะตอนนี้เขาเจ้าก็เกี่ยวข้าวเบิดแล้วน้ำก็แห้งแล้วเนาะ อูนี่ก็ย่างมาเบิ่งซื่อๆทุกคน พาทุกคนมาย่างเบิ่งข้างในกลางค่ำกลางคืนซื่อๆเนาะคันว่าบ่ได้ก็เมื่อเนาะทุกคนเนาะคันว่าได้ก็เอาเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าเราบ่มั่นใจปานใดว่าเราสิได้หรือบ่ได้เขียดในมื้อนี้ แต่ว่าตอนนี้อากาศหนาวหลายทุกคนเบิ่งบรรยากาศตอนนี้หนาวแรงทุกคนเบิ่งสลานุ่งเครื่อง <laughs> หนาวเนาะทุกคนเนาะสลาลองมาตากลมซื่อๆจักสิมีหรือบ่เขียดหั้นนะทุกคนคันว่ามีก็มื้อหน้าเราสิมาใหม่คันว่ามื้อนี้มันได้บ่หลายกันนะทุกคนเนาะคันว่ามีก็เอาบ่มีก็เมื่อนะทุกคนเนาะนี่สลาก็พาทุกคนย่างเบิ่งบรรยากาศยามค่ำยามคืนซื่อๆเนาะทุกคนเนาะมาตากบรรยากาศเย็นๆทุกคนเอ้ยอยู่เรือนก็หนาวแล้วยังยังมาตากแถวทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะตอนนี้บรรยากาศสดหลายทุกคนโอเค ตอนนี้บ่ระยะห่างไปกันเลยไปเลยจ้านี่นี่เราก็อยู่บรรยากาศที่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะแถวนี้ก็คือนาของสลาเองเนาะทุกคน ทุกคนก็เกาะเขาเกาะน้ำเบิดแล้วทุกคนเอ่ยช่วงนี้ก็น้ำก็แห้งแล้วเนาะจากพอทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะทุกคนทุกคนสิมีหรือบ่เนาะทุกคนเนาะกบเขียดก็ได้ ลองมาเบิ่งซื่อๆนะทุกคนเอ่ยบ่มั่นใจว่ามันสิมีหรือบ่มีเนาะบางทีก็สิมีเนาะว่าอากาศมันเริ่มหนาวไอ้ทุกคน เป็นจั่งใดทุกคนค้างทุกคนเด้อากาศหนาวแล้วบ่คันอากาศหนาวอย่าลืมรักษาสุขภาพตัวเองเด้อทุกคนเด้อสละเป็นห่วงว่าซั้นตอนนี้สละก็เริ่มนุ่งเสื้ออุ่นๆแล้วเนาะอากาศมันหนาวเนาะทุกคนเนาะย่างกันเลยย่างหาไต่เขียดตามอันนี้แหละอันนี้ทางรถเนาะทางที่เฮาคนเขาอะนะทุกคนเบิ่งเขียดแถวนี้ล่ะทุกคนจ้าคันว่ามีก็เอาเนาะเนี่ยมาตาเขียดโอ้มันแล่นแล้วตรงเฮาสิได้มันอยู่บ่ได้เขียดน้อยๆนี่เขียดน้อยๆนะทุกคนเนาะพอคันว่าได้จักกำหนึ่งพอได้เมื่อออกนะทุกคนนะนี่ป่นเขียดกินกับอ่าลวกผักขาดแล้วก็ ลวกมักบวบลวกผักอุ้ยเข้ากันปานหยังทุกคนแซ่บแซ่บทุกคน สลาเคยเฮ็ดแล้วเนาะใครยังทันเคยลองโลดเด้อได้กบได้เขียดเท่ากับป่นแล้วก็ลวกผักกินทุกคนเลย เข้ากันปานกบว่าซ่าน เดี๋ยวเราก็สิพยายามหากบอุ้ยหมดโคมจ้ะ เดี๋ยวสลาสิย่างไปเรื่อยๆนะทุกคนเนาะ น้ำยังทันแห้งวันไหนทุกคนมันยังติดอยู่เวลาเราย่างนะทุกคนมันยังติดใส่เกิบเราอยู่เนาะ เดี๋ยวเราย่างไปลงดุมเลยเนาะ ไปกันเลยมาตากลมมาซ่าน คือแบบอากาศมันเย็นหลายรู้สึกแบบเจ็บหัวจังใดบ่หัวทุกคนอากาศมันเย็นอยู่เนาะ อู้พุ่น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  ถ้ามันบนนี้โอ้ยลบแล้ว <laughs> ฝ่าน้ำกบฝ่าน้ำเกียดละสิลบจ้ะทุกคน มันลบตาเฮาองหนึ่ง ไม่ใช่เหรอ มันลบปุ๊บตรงหนึ่งเห็นอยู่ มันเป็นสีต้มอยู่เนาะทุกคนเนาะ เดี๋ยวอย่างไปเรื่อยๆอู้ควายทุกคน อู้ควายอาบน้ำอยู่คุณไปเบิ่งควายดินน้ำก่อน โอ้ นี่มีน้ำหลายอยู่เนาะทุกคนเนาะ คันแห้งปานใดดอก นี่คันบ่ได้กบได้เขียดจ้ะ ย่างมาชมบรรยากาศมาตากมาตากบรรยากาศเย็นเนาะทุกคนไป ไปกันนอนดูใส่กึดกึดอีก อู้พุ่น ไปนอนดูพุ่น แต่ว่ากบเขียดมันมี แมงกะปูโอ้ยกระปูกระปู กระปูหน้า กระปูกระปูกระปูทุกคนกระปูหน้าหน่อยๆอุ้ยเอากระปูตัวนี้นี่คันใดร้ายทุกคนเอ้ยสิบอกสู่ทุกคนฟังเลย คันเท่าใดกระปูนี่หลายๆทุกคนเนาะเฮามันตำขบปุ่นเอ้ยบ่แม่น <laughs> ตำหมักคุ้งทุกคนตำหมักคุ้งกับกับกระปูเนาะอุ้ยโคตรเข้าเลยทุกคนโคตรเข้ากันปานยังนี่ นี่กระปูเนาะจังซี่เนาะทุกคนกระปูนาเขาเอิ้นเนาะ ตำข้าวปุ้นแหละบ่แม่นว่าผิดอีกแล้ว <laughs> ตำหมักคุ้งเนาะแล้วก็กับใส่กระปูหน่อยนี่อุ้ยเข้ากันปานกบทุกคนปล่อยมันนะทุกคนเนาะบ่เอามันเนาะมันยังหน่อยหลายมื้อหน้าจังมาใหม่อ่าบ่แม่น มันมีตัวเดียวนะทุกคนมันมีหลายตัวก็สิเอาอยู่ <laughs> วันนี้ต้องใส่สิบัดอุ้ย นั่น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 ไปใส่ไปใส่ไปใส่หยุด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  หยุด โอ้ โอ้ ใส่ ไปใช้บาดนี้ เขาหูบ่จัก เลยบ่ได้ทุกคนเอ้ย แนะนำเขียนกับเมื่อยเนาะทุกคนเนาะ บ่ได้จำทุกคน หามองใหม่ <laughs> มันแน่ร้ายทุกคนเลย เฮ้ยอย่างมาเบิ่งขวดอาบน้ำก่อนฉันจะมาอาบคักแถวะ มันบ่นางบ่มันอยู่ไสแบบนี้ โอ้ อาบคักอาบแน่ พุ่น เฮารู้สึกหนาวเป็นหนาวทุกคนเนาะควายอาบน้ำเฉยบ่รู้สึกหยังเลยสุดยอดอีหลีพุ่นโตมัน สำสิม่วนเนาะ ไปทุกคนไปหาไต่เขียดเสียเวลา <laughs> เบิ่งควายว่าซั่น มันบ่มีเนาะกบเขียดก็ได้ อากาศเย็นหลาย ไปย่างตาก ตากความหนาว โอเคแล้วนะทุกคนเนาะตอนนี้สลากะย่างใบหอบถีบทุกคนบ่ได้เขียดพอโตทุกคนมีอยู่เนาะเขียดหั้นเนาะแต่ว่ามันแห่หลายทุกคนสลากคุบบ่ทันทุกคนเอ้ย วันนี้ก็มีแต่สิพาทุกคนมาชมบรรยากาศเย็นๆทุกคนชื่นใจก่อนนอนว่าซั่นทุกคนอากาศหนาวแฮง <laughs> บ่แม่นเย็นเลยทุกคนอากาศหนาวทุกคนเอ้ยตอนนี้อยู่ที่บรรยากาศตอน กลางไร่กลางนาทุกคนเอ้ยลมพัดเบิ่งไหม ลมวีวีเลยทุกคนจ้าบรรยากาศดีหลายทุกคนหนาวเนาะตอนนี้อากาศก็เย็นหลายนุ่งเสื้อสองตัวทุกคนเอ้ยเดี๋ยวตอนนี้สลาคาสิพาทุกคนย่างไป พุ่นเองเนาะมองที่สลาเคยไปแต่ก่อนนะทุกคนเนาะเพราะว่าหาอยู่เพราะว่าหน้ามันบ่มีหั้นนะทุกคนสลาเลยสิไปบองใหม่ทุกคนจ้าไปกันเลยตอนนี้สลารู้สึกแบบเจ็บกระเพาะเนาะทุกคนเนาะสลากินข้าวหลายโพด <laughs> คันกินข้าวหลายโพดก็เจ็บกระเพาะทุกคนเอ้ยบ่ฮู้ว่าสิย่างเมื่อหอเทือนหรือบ่ทุกคนเจ็บกระเพาะแห้งก็สิขอย่างไปนะทุกคนเนาะไปนำกันเลยเป็นกำลังใจให้สลาแน่ <laughs> ตอนนี้แต่แต่ก่อนเคยมีนะทุกคนเดี๋ยวนี้ แต่มันมีอยู่แต่ว่ามันแห่หลายนะทุกคนเลยก็เลยจับบ่ได้ สิย่างไปเรื่อยๆเนาะ มีอยู่บ่ แต่ก่อนเราอันนั้นมาเสียบเบ็ดใส่เนาะใส่เบ็ดมีอยู่ อู้ยเบิ่งไหม ลมพัดทุกคนเลยโอ้ โอ้สิปิวเลย <laughs> ย่างจนสิปิวเนาะทุกคน ลมพัดเย็นหลาย ปูกระปูเลยนี่แม่นอีหลีในกระปูโอ้ย ปูมันอยู่ในนี่ทุกคนโอ้พูดมันเห็นโตมันบ่ อัน <laughs> โอ้ยย่างกระปูได้เกือบเกือบทุกคน เกือบลุบทางหลัง <laughs> พอเหยียบลงไปมันลุบนะทุกคนเกือบเกือบถอยหลังแล้วก็ลุบลงไปนะทุกคน <laughs> เกือบเมื่ออะไรนะ ได้โอเคงานก็อุ้ยไม่ได้ นี่เวลาเขียนมันมีอยู่อย่างว่าเอาบ่ได้ อืมไปไสบ่รอดบัดนี้ ตกใส่หูเออ ตกใส่หูอันนี้เนาะมันตกใส่ อันนั้นเด้หอยควายอันนี้ทุกคนมันเลยไปใส่บ่รอดมันนี่เสร็จแล้วเลยได้มัน ได้บ่หลายทุกคนเนาะมันแห่หลายทุกคนเลย มื้อหน้าจังมาใหม่ แบบว่า ทั้งมันแห่แล้วก็แบบ น้ำในนาหันยังมีนะทุกคนเขียดมันเลยบ่ขึ้นมากินน้ำบอกอีหยังหั้นนะก็เลยบ่ได้นะทุกคนเลยขนาดแบบน้ำในนามันก็บกบดจนแบบ ดินมันแตกจนสั่นหันเออได้อยู่ดินเป็นเหิบอีหยังหั้นนะอันนี้มันบ่ได้เนาะทุกคนเนาะ เวลาที่น้องยังแถว หอยตีนหัวจะเบิ่งบ่ ผมคิดว่ามีกบเขียดแน่นอนทุกคนเบิ่งไหมน้ำค่ะเนาะทุกคนก็มันสิบ่มีเฮาสิบ่ได้เขียดหั้นเนาะเบิ่งไหม มันก็โดดลงน้ำเนาะมันก็บ่อยากขึ้นมาแฮ่งอากาศหนาวจังซี่ว่าซั่น สงสัยอากาศหนาวหลายเขียดมันเลยบ่ออกมาทำมาหากินเนาะทุกคนมันนอนอยู่สงสัยคือสิแม่นจังซั่นล่ะ ไปกันเลย อู้อยู่ไสก็ยังมีเนาะเนาะ แม่น้ำค่ะ อุ้ย น้ำยังเต็มอยู่ ขนาดเดือนสิบสองยังมีน้ำเนาะทุกคนเนาะ น้ำยังเต็มหัวไร่หัวนา ย่างเจิด มาอันนั้นมาตากบรรยากาศดีๆมาตากบรรยากาศที่ว่าเย็นเนาะทุกคนเนาะ ก่อนนอนว่าซั่นเดี๋ยวเมื่ออาบน้ำอีกให้สิเย็น เสียงแมงอีหยังมันฮ้อง อ้ากระปู อ้ามันไปแหละ อู้อยากให้มันมีปลาเด้ทุกคนนี่นี่กระปูกระปูกระปู กระปูตัวใหญ่เนาะ ปลาน้อยทุกคนมันมีอยู่ปลาน้อยอุ้ย ขนาดปลาคอนี่สิมุดลงไปเลยแหละ น้ำบกเลยเนาะ น้ำบกเขาบ่มีปลาเนาะทุกคน มันไปเบิดแหละมันไปตอนยามฝนแห้งๆนะมันมันตกในตอนนะทุกคน มันก็เลยแบบบ่ค้างอยู่หัวหน้า ไปไป บอนควายมันนอน บรรยากาศอู้ หนาวดีทุกคนเอ้ย เดือนดาวก็ออกมาวะดิ <laughs> อากาศเย็นเย็นนะทุกคนเนาะอยู่อยู่อันนี้ปกติหันอยู่แถวจำปาสักบ่ค่อยสีหนาวปานใดทุกคนแต่ว่าปีนี้อากาศหนาวเนาะทุกคนเนาะ อากาศหนาวหลายทุกคน ผู้ใดที่อยู่ที่อากาศหนาวหรือว่า อิหยังก็รักษาสุขภาพตัวเองทุกคนเด้อ แห่งยามนี้ก็มีอุปสรรคอีกมีทั้งโควิดมีทั้งหนาวอีกจังไดก็รักษาตัวเองดีๆเด้อทุกคนเด้อสาระเป็นห่วง สาระเองก็สิรักตัวสิรักษาตัวเองดีๆคือกัน และโอเคนะทุกคนเนาะตอนนี้สลาก็ย่างมาฮอดหม่องที่สลาเคยย่างมาบ่อนที่เฮาเลี้ยงงัวหั้นนะทุกคนเอ้ยมันก็บ่มีคือเก่าทุกคนตอนนี้สลาก็มีแต่สิพาทุกคนย่างเลาะชมบรรยากาศเย็นๆก่อนนอนนะทุกคนเนาะเบิ่งบรรยากาศอยู่เมืองลาวว่าซั่น <laughs> ไปกันเลยทุกคนบ่ได้เครียดกะมีแต่ได้ออกกำลังกายนะทุกคนเนาะอยากออกกำลังกายก่อนนอนเพราะว่าเฮาเมื่อแต่นี้เฮาก็เมื่ออาบน้ำอีกนะทุกคนพอดีแบบเฮาร่างกายเฮาอุ่นเฮาก็เมื่ออาบน้ำมันจังบ่หนาวปานใดนะทุกคนไปกันเลยโอ้ยเดือนดาวงามอีหลีย่างคันบ่เบิ่งพอดีตกรถนะคะโอ้บ่แห้งเนาะเบิ่งแม่น้ำยังเต็มอยู่แต่กี้หั้นนะทุกคนเอ้ยแบบว่าน้ำมันบกเลยเนาะมันมีเหิบแถวนี้แหละสลามาไต่เขียดอู้โอ้ตายนี่โดดลงไปแหละโดดลงไปแล้วตัวหนึ่งน้ำก็ได้หลายเดินออกกำลังกายก่อนอาบน้ำมาสั่นให้ร่างกายของเฮาอบอุ่นเฮาจังอาบน้ำมันจังแบบบ่หนาวหั้นนะจังเย็นเขียดจ้า กบเขียดก็จักอยู่ไสเบิดเนาะสงสัยหนาวหลายเลยบ่ออกมาเอียงใส่หูมันก่อนมีแต่กระปูแหละรู้สึกรู้สึกยังเจ็บท้องอยู่ทุกคนเนาะรู้สึกยังเจ็บกระเพาะหลายอยู่ตอนนี้กะรู้สึกอ่อนเพลียแห้ง <laughs> เดี๋ยวก็สิพาทุกคนขึ้นมาเฮือนเนาะทุกคนเนาะย่านเมื่อบ่ไหวย่านบ่ฮอดเฮือน <laughs> เขียดอยู่ไสเอ่ยเฮ้ยแม่นบ่แม่นบ่แม่นบ่จอบมันก่อนทุกคนบ่แม่น <laughs> ฝากกระตุกกระตุกข่อยแล้วว่าตาเขียดเห็นมันขาวโอ้ย <laughs> ฝากกระตุกคิดว่าเขียดทุกคนเกือบมาคุบตากระตุก <laughs> เดี๋ยวสิพาทุกคนขึ้นมาเลยนะทุกคนเนาะตอนนี้ก็รู้สึกแบบกระเพาะมันปั่นแห้งกันนะทุกคนเอ้ยกินกินข้าวกับตำถั่วมื้อนี้เนาะกระเพาะเลยขึ้นเดี๋ยวสิพาทุกคนเมื่อเลยเนาะยันเมื่อบ่ฮอดเรือน <laughs> บ่มีไฟสิห้ามขึ้นเมื่อเลยเด้อเราสิพาทุกคนเมื่อเลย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 แถวนี้มีผักกะแยงบ่จักอันแม่นอยู่บ่เขียดค่ะ บ่ค่อยได้เอ้ยมื้อนี้มันบ่แม่นบ่ค่อยได้มันบ่ได้เลยนะทุกคนเอ้ยโอ้ยตะกี้หั่นนะบ่แม่นเว้าขี้โม้ทุกคนเนาะสดามาเท่าใดก็ได้กินเท่านั้นโลดตอนสุดนี้นี่บ่ได้เนาะโนมียอมรับว่ามื้อนี้บ่ได้หยังเลยมีแต่พาทุกคนมาชมบรรยากาศแล่นมาออกกำลังกายเอาสั่นก่อนอาบน้ำ <laughs> ขึ้นมาแล้วอาบน้ำพอดีร่างกายเราอุ่นนะทุกคน มันก็จังบ่หนาวแค่นี้อาจจะมีใจก็บ่มีแล้วเนาะทำมาหากินในกลางคืนก็บ่ได้คันขากก็บ่เห็น <laughs> จะสิเฮ็ดหยังว่าเรื่องคันขากตอนนี้ เอาเนี่ยปกติทุกคนเนาะคันบ่มีเขียดบ่มีกบก็ต้องมีต้องเห็นคันขากค่ะนะทุกคนก็มื้อนี้มิดซีรีมาทางนี้แฮงบ่มีหยังเลยเหี่ยงใส่ตางัวซะให้มันตื่นมีงัวแล่นพากันแล่นนำกันเบิด <laughs> โอเคเลยจ้าทุกๆคนแค่แล้วเนาะตอนนี้สลากาสิเมื่อยนะทุกคนเนาะเพราะว่าเฮาแต่จังไดก็มันบ่ได้อะนะกบเขียดนะทุกคนเอ้ยตอนนี้ก็มันดึกดื่นตื่นตาแล้วเนาะสลากาว่าสิเมื่อเนาะโอเคเลยสำหรับคลิปนี้สลาสิขอจบคลิปไว้เท่านี้เนาะแต่อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามให้สลาด้วยเนาะเพื่อเป็นกำลังใจให้สลาเฮ็ดคลิปในต่อไปเนาะทุกคนเนาะโอเคจ้าสำหรับคลิปนี้สลาก็สิขอจบคลิปไว้เท่านี้ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายมากันเลย